สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ วันนี้ทีมงานก็ยังคงอยู่ที่เมืองซูโจวและก็ยัง เอ็น พี ซี ตัวเดิมนั่นก็คือฮูหยินฮาวายอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้ทีมงานก็จะยังคงอยู่กับกิจกรรมปลูกดอกกุหลาบประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ วันนี้ทีมงานจะพาไปแลกเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาตามที่ทีมงานเข้าใจก็คือ emotion เนาะ แต่ว่าภาษาไทยในเกมเก้าหยินที่เราใช้คือการปฏิสัมพันธ์กัน <laughs> ฟังดูคิดดีไม่ได้เลย โอเค มันก็คือการเขาเรียกว่ายังไงอะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเป็นเอ่อท่าทางปฏิสัมพันธ์เคลื่อนไหว แต่ว่าไม่ได้เป็นการเคลื่อนไหวปกตินะคะ เป็นการเคลื่อนไหวแบบคู่ ก็คือเราสามารถไปกดใช้กับผู้เล่นคนอื่นได้ โดยการใช้ดอกกุหลาบสีชมพู เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกนะคะ อ๋อไม่ใช่ จะบอกว่าหนึ่งการใช้ท่าทางหนึ่งครั้งจะเสียแค่หนึ่งดอกนะคะ ก็คือทีมงานสามารถกดเล่นได้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งนะคะ เดี๋ยวพอดีว่า มันเกินมา สิบเอ็ด ดอกแต่ทีมงานลบออกนี่ ก็คือจะเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเนาะ เห็นไหมตรงนี้มันจะมีเขียนว่าทีมงานสามารถกดเล่นได้กี่ครั้ง โอเค เดี๋ยวเรามาแลกเขาเรียกว่า แลกท่าทางกันก่อนแล้วกันทีมงานเขาใช้คำว่าท่าทางแล้วกันเนาะ มันจะได้แบบ ดูไม่แบบ <laughs> แล้วก็จะได้เข้าใจร่วมกันด้วยเนาะ มันจะมีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด ท่านะคะ ก็คือจะใช้ดอกกุหลาบแดงแรก นี่ ท่าที่หนึ่งทีมงานแรกมาแล้วนะคะ ใช้หนึ่งดอก อันนี้ใช้สามสิบ ใช้หกสิบ เก้าสิบเก้า หกสิบ และเดี๋ยวเรามากดใช้กันทีเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวทีมงานขอวิ่งไปหานักแสดงสมทบก่อนนะคะ น้องอุ๊บคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือทีมงานเป็นผู้ออนเองนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยคือการใช้ท่าทางปฏิสัมพันธ์นะคะ ทีมงานเป็นตัวเด็ก ทีมงานไม่สามารถใช้ท่าทางได้เพราะว่า ระบบให้กำหนดมาให้เป็นตัวละครปกตินะคะ ถึงจะใช้งานได้ เพราะฉะนั้นทีมงานจะขอกลับร่างเดิมสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค อันนี้เป็นตัวปกติแล้วเดี๋ยวเรามากดใช้ท่าทางกันก่อนเนาะ กดใช้นานเหมือนกันเนาะ เดี๋ยววันนี้ทีมงานจะมากดให้ดูนะคะว่าแต่ละท่า มีลักษณะเป็นยังไง ผู้เล่นบางคนจะแบบว่าดอกกุหลาบมันได้น้อยอยากจะแลกบางท่าแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบท่าทางนี้ทำยังไงคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะเผื่อใครแบบเออเอาแต่ท่านี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันทีละท่าเลยแล้วกันเนาะ อ๋อ ทีมงานไปเผลอกดเดิน โอ้ย ยิ่งกดใช้ช้าๆอยู่ อย่าลืมนะคะว่าการใช้ท่าทางปฏิสัมพันธ์นี้จะต้องเสียดอกกุหลาบหนึ่งสีชมพูหนึ่งดอกนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีกุหลาบชมพูจะไม่สามารถกดได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องกดที่ตัวละครที่เราเลือกก่อนนะคะ ว่าเราจะทำท่าทางกับใครก็ทีมงานก็เป็นน้องอุ๊บเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามากดใช้กันเลย อันนี้เป็นท่าทางเพื่อนแท้นะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ปึ๊บ ส่งข้อความไปนะคะ คือพอเรากดใช้ปุ๊บ มันจะไม่สามารถแสดงท่าทางได้เลย อีกฝ่ายจะต้องกดยอมรับก่อน เดี๋ยวทีมงานขอดึงจอน้องอุ๊บมาให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมมันจะขึ้นว่า เอ่อ มีคน อ่า อารุเขาต้องการทำปฏิสัมพันธ์เพื่อนสนิทกับคุณท่านจะยอมรับไหม ถ้ากดยอมรับปุ๊บ น่ะ มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรท่าทางคู่นะคะ ก็คือมันจะเป็นสองตัวละคร มันก็น่ารักดี เดี๋ยวทีมงานขอกลับจอเดิมก่อนนะคะ อันนี้เมื่อกี้เป็นท่าทางเพื่อนสนิทนะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูมาอีกทีนึงเนาะ ทีมงานแบบกะจอไม่ถูกอะว่ามันจะทำยังไงให้เห็นชัดๆ เดี๋ยว แน่ หันหลังเสย เดี๋ยวนะ มันสามารถลากมาวางตรงนี้ได้ปะ โอเค ง่ายเลยอย่างนี้ ทีมงานจะได้กดใช้ง่ายๆ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค สิบท่า สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด นี่ สอง สี่ หก แปด สิบ อ้าว แล้วมันตกอันไหนไปอ่ะ อ๋อ ตกอันนี้ โอเค มีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าทางนะคะ เดี๋ยวทีมงานไล่กดทีละอันเนาะ มันก็จะได้แบบฟีลเพื่อนใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็นท่าเพื่อนแท้นะคะ ต่อไปเป็นท่ากอดขา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อื้อหือ มีความออดอ้อน มีความลูบหัวนะคะ กอดขา ก็น่ารักดี คือมันแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะ ท่าทางทำร้ายคนโสดนิดนึงเนาะ ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย ฝ่ามือคืออะไรวะ นี่แน่ <laughs> คนโสดถูกใจสิ่งนี้ เอาใหม่ <laughs> ไม่อาจตอบสนองเคลื่อนไหวได้คือ เดี๋ยวนะ ทีมงานน่าน่าจะอาจจะอยู่บนเนินหรือเปล่า เดี๋ยวขอ ลงมาอยู่ข้างล่างนิดนึงเนาะ โอเค เอาใหม่ อืม เต็มมือ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท่าฝ่ามือนะคะ หรือก็คือท่าตบนั่นเอง ต่อไปเป็นท่าจูบ ไหนดูสิ อือหือ แล้วคือเป็นไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่ายังไงอะ ว้ายตายแล้ว Deep Kiss <laughs> คือมันได้แบบ ถ้าเกิดว่าเป็นท่าตบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพอตบเสร็จปุ๊บคือจบเลย แต่พอจูบปุ๊บมันมีท่าให้เราหยุดค่ะ แหม ไม่ค่อยเลย โอเค เขินแทนเลยอะ โอเค อันนี้เป็นท่าจูบนะคะ ก็ถ้าสำหรับใครเน้นความคุ้มก็ท่านี้ก็ได้นะคะ เพราะถ้าเราไม่กดปุ๊บมันก็ไม่หยุดนะ <laughs> เพราะนี้ <coughs> คลิปนี้จะถูกแบนไหมเนี่ย <laughs> ต่อไปเป็นจูบหน้าผากนะคะ เดี๋ยวเราลองดูกัน โอ้ย มีความตะมุตะมิอ่ะ อันนี้น่ารัก อันนี้เขาดูดูซอฟต์ลงมาหน่อย <laughs> อืม น่ารัก โอเค อันนี้เป็นจูบหน้าผากนะคะ ต่อไปเป็นรูปศีรษะ หรือว่ารูปหัวนั่นเองนะคะ อืม อันนี้ถ้าผู้ชายทำคงน่ารักเนาะ แต่พอดีทีมงาน เตรียมไว้แต่แบบผู้หญิงเป็นฝ่ายกระทำนะคะ เราจะ ตัดออกไปว่าแบบว่าผู้หญิงต้องเรียบร้อย ไม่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  อยู่กับทีมงานนะคะ ผู้หญิงเป็นฝ่ายรุกนะคะ ตราบใดที่ทีมงานยังเป็นผู้แคสเกมนี้นะคะ ผู้หญิงจะต้องเป็นฝ่ายรุกเท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรอะ รูปศีรษะเอาดูอีกที อืม น่ารักเชียร์ โอเค อันนี้เมื่อกี้รูปศีรษะใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นเล่นหูเล่นตา แหม มีความสลังเฮเบาๆนะคะ เอาใหม่ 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 <coughs> ทีมงานเจ็บคอนิดนึงนะคะ น่ารัก ต่อไปเป็นชัยชนะ เอาเดี๋ยว อุ้มผู้ชายค่ะ อันนี้มันก็จะแมนเกินไป อันนี้คือเหมาะกับให้ผู้ชายไว้แลกอุ้มผู้หญิงเนาะ เอาใหม่ที่ดูแปลกดีอะ เอาอีกแล้วเหรอ นี่มันก็อยู่บนพื้นแล้วนะ ไม่ได้อยู่บนเนิน ลงไปอีกหน่อยดีไหม นู่นๆๆบนถนนเลยแล้วกัน เพื่อความชัวร์ อืม เดี๋ยวทีมงานกดใหม่อีกทีนึงเนาะ ชัยชนะใช่ไหม เป็นไงล่ะ ผู้หญิงยุคใหม่อุ้มผู้ชายนะคะ น่ารักอะ หมายถึงแบบว่าถ้าแบบผู้ชายเป็นฝ่ายอุ้มนะ อันนี้ยอมยอมให้เขาไปนะ โอเค ต่อไปค่ะ เป็นจุมพิษ มันต่างกับจูบตรงไหนเนาะ เออ <laughs> ถ้าทีมงานซูมไปทีมงานจะดูทะลึ่งไหม <laughs> อยาก อยากรู้ อยากรู้ ได้ปะ คงไม่เป็นไรเนาะ ก็น่ารักดี แต่ <laughs> โอเคค่ะ ก็ท่านี้ก็เหมือนคล้ายๆกับจูบ ก็คือ เอ่อ มันจะไม่กดแล้วจบเลย ก็คือจะต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนยกเลิก อีโมติชันนี้นะคะ แหม เขินอายจัง ต่อไปเป็นอิงแอบ อืม ดูอะไรกันอยู่ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าอิงแอบก็เหมือนกันนะคะ จะยุติ อีโมติชันได้ต้องกดเองนะคะ อืม ถ้าสุดท้ายนะคะ เป็นระบำคนคู่ เหมือนเต้นปะ ลอง โอ้ น่ารัก หาเส้นทางไม่ได้อีกแล้ว <laughs> คือก็เดินกันอยู่ที่เดิมปะ ทำไม อืม น่ารัก อันนี้คือทีมงานอยู่สองคนในเซิร์ฟไง มันเลยดูโรแมนติกไม่มีใครมาขัดหูขัดตาใช่ไหมคะ โอ้ย น่ารัก เอาเป็นว่าอันนี้ก็คือท่าทางปฏิสัมพันธ์ทั้งหมดในกิจกรรมปลูกกุหลาบประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ โอ้ย มีความฟินเบาๆ ก็คือมันเป็นคล้ายๆกับ เอ่อ ปฏิสัมพันธ์คู่คนรักอะไรอย่างเงี้ย ก็ทีมงานก็กดให้ดูทุกแบบแล้วนะคะ สำหรับใครที่มองว่าดอกกุหลาบแดงก็หายาก แถมยังต้องไปแลกอย่างอื่นอีก อันนี้ทีมงานก็แยกแยะมาให้ดูว่า อีโมชันไหน ออกท่าทางยังไงนะคะ ผู้เล่นก็สามารถเลือกแลกได้ตามสะดวกค่ะ คือไม่จำเป็นต้องแลกทุกอันก็ได้ แต่ถ้าใครเป็นนักสะสมก็คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการจะกดใช้ท่าทางต่างๆ ได้จะต้องใช้ดอกกุหลาบสีชมพูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมไอเทมไว้ให้พร้อมนะคะ ถ้าไอเทมหมดก็กดไม่ได้นะคะ ถามว่าเราจะหาดอกกุหลาบชมพูได้จากไหนก็คือรอกิจกรรมครั้งต่อไปเลย ก็ซึ่งไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะคะ ในการกดแต่ละครั้งเราก็แบบ เขาเรียกว่าไงอะเลือกกดกดเฉพาะคนถูกใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนคลิปหน้าทีมงานจะพาไปทำอะไรก็ติดตามกันได้นะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่ามีการแอร์ไมค์อะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าใช้เสียงค่อนข้างเยอะ มันก็เลย แล้วบอกกับว่าบางทีมันต้องตาเบกมันก็เลยอาจจะมีการเจ็บคอนิดนึง โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ